สวัสดีค่ะ มากินมะม่วงด้วยกันนะคะ วันนี้มะม่วงแช่อิ่มนะคะ มะม่วงแช่อิ่มเรามากินด้วยกันค่ะ อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บจ้า เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน อร่อยมาก มากินด้วยกันค่ะ อืม เปรี้ยวหวาน อืม มะม่วงแช่อิ่มนะคะ อืม เปรี้ยวหวานหวานตา หวานตาหวานใจเลย อืม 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 อร่อย มะม่วงแช่อิ่ม ซื้อมา อร่อยมาก หวานตาหวานใจ อืม กินรอบดึก ดึกแล้วแต่อยากกินอ่ะ อืม มากินแล้วกันค่ะ กินรอบดึก แซ่บแซ่บ